โย และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโต้ครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตบิวล่าสุดแรงสุดของพี่นิวในณปัจจุบันนี้ และมี combo แรงๆ มาแนะนำกันด้วยครับ ซึ่งมันจะเป็น combo การชาร์จยิง 4 ครั้ง โอ้โห มอนหน้าไหนก็เอาพี่นิวไม่อยู่ คือพี่นิวเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ top meta ตัวจริงที่แท้ true ในเกมนี้เลยครับ ในตำแหน่ง main DPS ที่มีความยืดหยุ่นสูงมากๆ ทีมเยอะเพราะตัวเองเป็นธาตุน้ำธาตุน้ำมันผสมธาตุกับธาตุอื่นๆ ได้เยอะและความแรงของตัวเองก็แรงมากๆครับผม รวมถึงมีจุดเด่นที่เล่นง่ายๆ มากๆเลย มอนหมู่มอนเดี่ยวพี่นิวซัดหมด และที่ดีงามพระราม8ไปมากกว่านั้นก็คือสามารถฮิวตัวเองได้ด้วย โอ้โห สุดยอดเลยตัวละครตัวนี้คุ้มค่าแก่การเปิดมากๆครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการชาร์จยิง 4 ครั้ง ผมต้องขออนุญาตถอดของตัวละครออกก่อนครับ ไม่งั้นมันจะแรงเกินไปแล้วมอนทน damage ไม่ไหวตุยเย่ไปก่อนเนี่ยผมถอดเซตถอดอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะ คืองี้ไอ combo ชาร์จยิง 4 ครั้งอ่ะมันจะ combo กับฟูแล้วก็ combo กับตัวละครอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งการชาร์จยิง 4 ครั้งของพี่นิวมันจะอยู่ในรอบ skill ของฟูก็คือ 30 วินาทีครับ 30 วินาทีชาร์จยิง 4 ครั้งจบพอดี และ buff ท่าไม้ตายของฟูมันจะอยู่ 18 วิ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆ วิธีการทำ combo จะเป็นแบบนี้ครับ พี่นิวกด skill E ก่อนแล้วฟูกด skill E ตามครับซิโรเนนทำการลดต้านทานและทำการ buff โบนัส แล้วก็ตัวของคาซึฮะครับทำการลดต้านทานและทำการ buff โบนัส ทีนี้ฟูกดท่าไม้ตาย แล้วก็ให้พี่นิวเนี่ยทำการชาร์จยิง 1 ครั้งได้เลยแล้วพอ skill E มาพอดีครับกดชาร์จยิงครั้งที่ 2 ครับ แล้วท่าไม้ตายเราจะมานะครับก็คือกดท่าไม้ตายไป ทีนี้ลดต้านจากซิโรเนนแล้วก็ลดต้านจากคาซึฮะครับแล้วพี่นิวก็ชาร์จยิงอีก 2 ครั้ง มันจะครบ 4 ครั้งใน 30 วิพอดีเห็นปะชาร์จยิงปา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 ครบ 4 แล้วครับ แล้วลองสังเกตตรงขวามือของเราท่าไม้ตายของเพื่อนๆมันก็จะวนกันมาพอดี และไอ้ skill ที่มันขึ้น buff อะครับมันก็จะหมดพอดีด้วยอันนี้แหละก็เลยเป็นเทคนิคที่เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ได้ คือในทุกๆสถานการณ์ไม่จำเป็นต้องเล่นชาร์จยิง 4 ครั้งแบบนี้เสมอ เวลาเล่นจริงอ่ะมันจะมีเคสสถานการณ์มอนที่แตกต่างไอ้ชาร์จยิง 4 ครั้งอ่ะมักจะนิยมใช้กับการเจอบอสนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบนึงช้าๆนะ พี่นิวผมกด skill E ตามด้วยฟู skill E นะครับ และซิโรเนนทำการลดต้านทานแล้วทำการกดท่าไม้ตายไป ทีนี้คาซึฮะทำการกด EQ เหมือนกันครับลดต้านทานและทำการ buff ครับ ทีเนี้ยมอนมันก็จะแบบโอ้โหตัวแบบบางบางกรอบบางกรอบเลยครับ แล้วฟูทำการกดท่าไม้ตายในจังหวะนี้เพื่อที่จะ buff ให้มันได้ยาวๆนะครับ ทีนี้พี่นิวทำการชาร์จยิงครั้งแรก เทคนิควิธีการชาร์จยิงก็คือให้เราคลิกเมาส์ให้ไวๆนะครับ เวลาเราชาร์จยิงหมดแล้วเรารีบคลิกกึกขึ้นมาเลย แล้วมันจะแบบมันจะไม่เสียเวลา มันจะเป็นการ cancel แบบยิงต่อได้เลยนะครับ พอเราชาร์จยิง 2 ครั้งใช่ไหม เราทำการลดต้านทานของคาซึฮะต่อและของซิโรเรนต่อนะครับ ทีเนี้ยในทุกๆ damage ที่เราทำไปตลอด 30 วิเนี่ยมันจึงแรงมากๆเลย โดยทั่วไปอ่ะ อาจจะชาร์จยิงไม่ถึง 4 ครั้งด้วยซ้ำมอนตุยก่อน <laughs> จะมีแค่มอนที่เลือดเยอะจริงๆอะครับถึงจะได้ชาร์จยิง4ครั้ง ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไป adapt สามารถเอาไปปรับใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องเล่นยิง4ครั้งเสมอไปนะครับ สามารถเลือกใช้ตามสถานการณ์ได้เลย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เอาเป็นว่านี่คือคอนเซปต์คร่าวๆยืนพื้นไว้ก่อน แล้วเพื่อนๆค่อยไปปรับเปลี่ยนเอานะ หรือแม้แต่การเล่นทีม Hyper Bloom เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาการชาร์จยิง4ครั้งมาปรับใช้ได้เหมือนกันครับ พี่นิวกดสกิล E ฟูกด E ในฮิดะกด E และกด Q ครับทำการ buff ไปไรเดน Hyper Bloom นะครับก็ทำการกดสกิล E ฟู buff ท่าไม้ตายแล้วทีเนี้ยพี่นิวทำการชาร์จยิงได้เลย อันนี้มันจะเป็น Hyper Bloom ระยะไกล ก็คือสามารถที่จะเล่นไกลตัวบอลได้และไรเดนก็จะพอกไปเรื่อยๆครับแล้วเราทำการชาร์จยิง2ครั้งแล้วก็ชาร์จยิงครั้งที่3ครับโอเคเห็นปะมอนจะตุยแล้วแล้วก็ชาร์จยิงครั้งที่4ครับมอนก็จะตุยพอดีเลย อันนี้เป็น Abyss ชั้น12นะก็คือเล่นเป็นไอเดียล้มบอสชาร์จยิง4ครั้งเหมือนกันโอเคทีนี้ให้เพื่อนๆมาดูวิธีการปั้นพี่นิวกันครับอย่างแรกเลยเรื่องการอัพสกิลตัวละครตัวนี้เน้นอัพสกิล1นำเป็นอย่างแรกเลยเพราะว่ามันเป็นความแรงจากการชาร์จโจมตีนั่นเองครับ damage หลักๆก้อนโตของพี่นิวมาจากการชาร์จตีนะทีนี้สกิล E เมื่อเรากดแล้วมันก็จะมีการสร้างลูกบอลอยู่ตรงพื้นพี่นิวดูดเข้ามาแล้วก็ชาร์จยิงเข้าไปถ้าไม้ตายก็เหมือนกันครับเป็นการสร้างลูกบอลแล้วพี่นิวก็ดูดมาเพื่อชาร์จยิงทีนี้พี่นิวจะสามารถชาร์จยิงได้แรงมากๆเลยนะครับอีก 160% ตรงนี้ก็คือให้เพื่อนๆนั้นมีธาตุที่มาผสมกับธาตุน้ำ3ปฏิกิริยาไม่ว่าจะเป็นคุณเล่นกับไฟก็เป็นระเหยคุณเล่นกับน้ำแข็งก็เป็นแช่แข็งนะครับคุณเล่นกับสายฟ้าเป็นชาร์จสายฟ้าคุณเล่นกับไม้เป็นงอกเงยคุณเล่นกับลมเป็นการกระจายคุณเล่นกับธาตุหินเป็นการตกผลึกคือขอให้มันมี3ในปฏิกิริยาเนี้ยและเราจะชาร์จแรงถึง 160% เลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นเรื่องการจัดทีมนะครับเดี๋ยวมาขยายทีนึงแล้วก็ passive อีกอย่างหนึ่งก็คือยิ่งเลือดเยอะตัวละครตัวนี้สเกลตามเลือดนะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งทำ damage ได้แรงครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมในส่วนของความคุ้มค่ากลุ่มดาวหรืออาวุธผมจะเชียร์เปิดกลุ่มดาว C1 มากกว่าอาวุธประจำตัวครับ C1 โคตรดีคือเราสามารถลดตัวละครในทีมที่มาทำปฏิกิริยาได้ด้วยเพราะว่ามันจะมีการเพิ่มให้1เลยนะครับอย่างเช่นบอกเวลาเราเล่นทีม2น้ำเล่นกับฟูเนี่ย C1 จะเก่งมากๆแล้วก็มันจะมีการกันกระเด็นให้ด้วยอันนี้คือของดีโดนตีแล้วไม่กระเด็นครับใครมีงบเพิ่มเติมจะไปดาว2ก็ได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าแค่ดาว0หรือดาว1ก็เพียงพอเก่งมากๆแล้วส่วนอาวุธแน่นอนว่าแรงสุดคือประจำตัวแล้วก็มีพวก BP อย่างเงี้ยครับที่แบบลงรองประจำตัวส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูตามภาพนี้ได้เลยแคปตามภาพนี้ได้เลยครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณเครดิตจากทาง iWin2Root ด้วยที่เขามีการ test อาวุธมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาต่อที่ Artifact กันครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เซตที่ดีที่สุดคือเซต Hunter ครับเพราะว่าเขาเล่นกับพวกเรื่องการชาร์จตีแล้วก็เล่นกับเรื่องแบบการเพิ่มเลือดลดเลือดอยู่แล้วครับซึ่งเซตเนี้ยมันให้ crit rate ถึง 36% เลยเวลาเราปั้น cri ที่ดีที่สุดอะจึงอยู่ที่ 64% ครับ64 กับ 36 ก็กลายเป็น cri 100พอดี ติด cri ทุกดอกพี่นิวจะแรงมากเพราะเขาชาร์จยิงทีๆเลย ก็แนะนำว่าทำ cri rate อยู่ในช่วงราวๆ 60% นะสำหรับตัวละครตัวนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูออฟแต่ละออฟกันบ้าง พี่นิวอย่างที่เรารู้กันว่าแรงตามเลือดเนาะแต่ว่าต้องมีค่า cri ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นออฟที่เราจะเน้นก็เน้น cri rate cri damage พลังชีวิตแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานครับเนี่ยผมก็จะเน้นพวก cri เป็นหลักเลยเนี่ยหาพวก cri ติดมาเน้น cri เบิ่มๆไปเลยครับนาฬิกาใช้เป็นพลังชีวิตครับก็จะแนะนำถ้วยเหมือนกันนะถ้วยเนี่ยผมก็เชียร์เป็นพลังชีวิตเพราะว่าในยุคปัจจุบัน meta ปัจจุบันอ่ะมันมีตัวละครที่ buff โบนัส damage เยอะครับยิ่งเรามีโบนัส damage จากหลายๆแหล่งอ่ะใส่เป็นถ้วย HP เนี่ยมันจะครอบคลุมได้หลากหลายสถานการณ์แต่ถามว่าถ้าเกิดเรามีถ้วยน้ำสวยๆใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันส่วนหมวกสุดท้ายอ่ะจะใช้เป็น cri damage หรือจะใช้เป็น HP ก็ได้ขึ้นอยู่กับออฟรองของเราถ้าเรามี HP ที่มันติดเป็น cri เยอะๆก็ได้เหมือนกันนะครับหลักๆตัวละครตัวนี้ขึ้นอยู่กับการ balance พวกเลือดพวก cri นั่นแหละก็จะแนะนำว่าทำเลือดอยู่ที่ราวๆประมาณ 40,000 นะครับถ้าเกิดมีการสั่นพ้องธาตุน้ำหรือว่าทำเลือดได้เยอะไปเลยจะดีมากประมาณ 40,000 เนี่ยกำลังดีเยอะกว่านี้ก็ยิ่งแรงครับส่วน cri ผมก็แนะนำไปแล้วว่าอยู่ในช่วงราวๆ 60% เนาะก็ cri dam ทำให้ได้มากที่สุดนะครับฟื้นฟูพลังงานเล่นได้ตั้งแต่ช่วงแบบไม่ทำจนถึงแบบทำสูงๆอ่ะจะเล่นเป็นแบบประมาณ110 120หรือ130 140ก็ได้แล้วแต่ combo ของแต่ละคนคือส่วนตัวผมจะเล่นประมาณช่วง130เพื่อจะวน ulti ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเน้นเล่นแบบ run ไวๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือเน้นความต่อเนื่องนั่นเองแต่ทีนี้ถามว่าบางคนที่เขามีพลังงานมากเพียงพอหรือในทีมใส่ฟาโวทำฟื้นฟูน้อยๆทำประมาณ110 120เขาก็เล่นวนได้แล้วอันเนี้ยแล้วแต่ละคนให้เราลอง test ดูว่าท่าไม้ตายของเรานั้นวนหรือเปล่า ต่อมาจะเป็นวิธีการเพิ่มความแรงให้กับพี่นิวครับถ้าเกิดพี่นิวชาร์จยิง pure ๆก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 16,000 17,000 นะครับอันนี้ผมให้ดู pure damage นะอยู่ที่ประมาณนี้17,000 18,000ครับเราสามารถที่จะเพิ่มความแรงนั้นได้จากการที่ใส่ตัวละครมา support ถ้าใครที่เป็นสายฟรีใส่งบน้อยตัวละครน้อยมีตัวแจกฟรีอย่างน้องคาชินะครับซึ่งคาชินะเนี่ยใส่เซตนัทแลนด์มา buff ได้ซูโคสสามารถใส่เซตลมมาลดต้านทานน้ำได้ครับเรเซอร์มีความสามารถในการลดป้องกันหรือว่าลด def แล้วมันก็ทำให้แบบว่าติดเป็น combo ปฏิกิริยาด้วยนะครับจึงทำให้พี่นิวนั้นชาร์จแรงได้มากยิ่งขึ้นนี่เห็นปะสามารถลดป้องกันได้ 15% ครับทีนี้เดี๋ยวให้ลองดูว่าจาก damage อยู่ประมาณช่วง 17,000 18,000 จะแรงขึ้นมาแค่ไหนกันครับโอเคเดี๋ยวผมให้เรเซอร์ทำการลด def ไปทีนี้พี่นิวทำการชาร์จยิงเลยก็สังเกตว่าโอ้โหขึ้นมาเป็น 45,000 นะ เฉลี่ยประมาณ 40,000 นะครับ โอ้โห 45,000 45,000 ถือว่าแรงเลย อันเนี้ย 42,000 45,000 45,000 44,000 นี่แหละครับ นี่คือวิธีการเพิ่ม damage ของตัวละครตัวนี้ ก็คืออันเนี้ยมันมีปฏิกิริยาธาตุครบพอดีเลย หรือสายฟรีที่เพิ่งมาเล่นในช่วงนัดแลนด์ก็จะเอาตัวอย่างโอโรรอนนะครับ มาใช้เป็นเซตนัดแลนด์เพื่อมา buff ก็ได้ แล้วก็สามารถเอาดิโอน่ามาช่วย heal หรือมาช่วยสร้างโล่เพื่อกันกระเด็นก็ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามา test damage กันว่าจะทำ damage ได้แค่ไหนครับผม โอเค เดี๋ยวผมให้ซูโคสทำการลดต้านทานน้ำไป ทีนี้โอโรรอนนะครับ เดี๋ยวทำการผสมธาตุแล้วทำการ buff โอเค ที่ทำการชาร์จยิงครับ อยู่ที่ damage เฉลี่ยประมาณ 40,000 ต้นๆก็จะเบากว่าทีมที่แล้วเนาะประมาณ 40,000 40,000 นะครับ 40,000 39,000 เฉลี่ยประมาณนี้สำหรับทีมนี้ หรือเราจะเอาพี่นิวไปเล่นทีม Hyper Bloom แบบสายฟรีสายประหยัดก็ได้ครับ โดยการที่เรานั้นใช้ MC ธาตุไม้ใส่เซตไม้มาลดต้านทาน แล้วก็ชิโนบุเล่นเป็นสายชำนาญธาตุตามปกติเลยครับทำชำนาญธาตุให้ได้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แนะนำอยู่ในช่วงราวๆ 1,000 โอเค ทีนี้เรามา test damage กันนะครับ อันนี้ปฏิกิริยาธาตุก็จะครบพอดี คาชินะทำการ buff เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ MC กลาง field ไป ทีนี้ชิโนบุทำการจุด Hyper Bloom แล้วดู damage พี่นิวนะครับ ก็จะอยู่เฉลี่ยที่ 34,000 รัวๆ แต่ว่าจะมี damage นอกสนามจากการทำ Hyper Bloom มาช่วยด้วย แต่ว่าข้อเสียก็คือมันต้องเอาตัวถูมอนนะ ถ้าเกิดใช้เป็นชิโนบุอะถ้าเป็นไรเดนนี่คือเล่นระยะห่างได้เลยครับ ถ้าอยากให้แรงมากขึ้นกว่านี้ สามารถใช้ปู่จงตัวละครตู้กาชาที่มาคู่กันกับพี่นิวได้ครับ ปู่จงไปใส่เซตหิน แล้วให้เก็บผลึกโล่น้ำก็จะทำการ buff โบนัส damage ให้กับพี่นิว ซึ่งพี่นิวที่เราใช้เป็นถ้วย HP อยู่แล้วก็จะได้รับโบนัส damage จากตรงนี้มาก็จึงทำ damage ได้แรงขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage ที่ทำได้กันนะครับ พี่นิวกด skill ไปเพื่อทำการ set up อันนี้คือให้ดูที่ damage เป็นหลักนะ เรื่อง rotation เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตอนเล่นจริงอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ให้ปู่เก็บโล่น้ำเป็นที่เรียบร้อยคาซาทำการลดต้านทานครับ ทีนี้พี่นิวทำการชาร์จยิง เห็นว่าจะแรงมากครับ เพราะว่าโล่ปู่ก็มีลดต้านด้วยนะ ยิงได้อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 80,000 กว่าๆครับเดี๋ยวดูใหม่ช้าๆ อยู่ที่ 84,000 84,000 84,000 นะครับ 82,000 โอเค โอ้โหแบบชาร์จยิงทีเดียวมอนตายเลย หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้แรงแบบสุดๆเลย แรงที่สุดในณตอนนี้นะครับ ใส่ซิโรเนนเข้ามาทำการลดต้านทานและทำการ buff เมื่อกี้ใช้ปู่จงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าๆใช่ไหมทีนี้พอเป็นซิโรเนนนะครับยิงอยู่ที่แสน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 รัวๆโอ้โห ไอเดียโคตรแรงมากๆเลยทีมเนี้ยโอ้โหแสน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 โอ้โห โหดจริงครับโอ้โห buff ด้วยซิโรเนนเดี๋ยวทีนี้มาดูการเล่นจริงใน Abyss ชั้น 12 กันบ้างครับผมให้พี่นิวกด E ฟูกดท่าไม่ตายแล้วกด E ครับซิโรเนนทำการลดต้านทานคาซึฮะทำการลดต้านทานและทำการ buff ทั้ง2ตัวครับแล้วมี buff จากฟูอีกนะฮะก็กลายเป็น buff 3ตัวเลยแล้วพี่นิวครับกดท่าไม้ตายไปคาซึฮะรวบนิดนึงครับผมและชาร์จยิงสังเกตว่า ในระยะเวลาแค่ 20 วิจบ Abyss ห้อง 1 เป็นที่เรียบร้อย ไวแบบไวมากๆ <laughs> คือเราสามารถเอา rotation ไปพลิกแพลงตามสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ อย่าง rotation ที่ผมเล่นอ่ะ ผมจะเก็บ save พลังงานเพื่อเอาไปเล่นต่อในห้องหน้าด้วยครับ มาดูช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งคือผมให้พี่นิวกด skill E ก่อน แล้วฟูกดท่าไม้ตายทีเนี้ยพลังงานที่พี่นิวกด E ไปอ่ะมันจะลอยเข้าฟู และเราจะมีพลังงานเนี่ยเพื่อไปเล่นต่อในห้องหน้านะครับ ฟูกด skill E ซิโรเนนทำการลดต้านทานและทำการ buff ครับคาซึฮะทำการลดต้านทานทีเนี้ยมอนเดตัวบางมากๆเลย แล้วให้พี่นิวเนี่ยทำการชาร์จยิงแล้วผมอาจจะถอยหลังมารอจุดที่มอนจะเกิดเลยเพื่อที่จะเร่ง damage แล้วก็เร่งเวลาในการจบ content นะครับ จริงๆ มันไม่จำเป็นต้องเล่นเร็วขนาดนี้ก็ได้นะ แต่ผมอะอยากจะให้เล่นให้มันแบบว่า rotation สวยๆไปเลยครับ ทีนี้คาซึฮะทำการลดต้านทาน แล้วก็ให้พี่นิวทำการชาร์จยิงต่อได้เลย ลดต้านทานของซิโรเนนอะมันส่งผลต่อมอน wave ใหม่ด้วย มอนก็เลยโดนชาร์จยิงแสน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 เงี้ย แล้วจบใน 20 วิเลย ทีนี้มาต่อห้องที่ 2 ครับ ผมให้พี่นิวเหมือนเดิมกด skill E ฟูท่าไม้ตายนะครับ skill E ไปแล้วทำการลดต้านทาน แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขยับมาตรงจุดที่มอนจะเกิดใน wave ที่ 2 ครับ พอมอน wave แรกตาย ผมก็ให้พี่นิวทำการกดท่าไม้ตาย แล้วก็คาซึฮะลดต้านทานและชาร์จยิงมอนก็จะตายไวอีกเหมือนเดิมก็คือจบอยู่ในช่วง 19 วิครับ และห้องสุดท้ายเดี๋ยวผมให้ตัวของฟูนั้นทำการกด E และทำการกดท่าไม้ตายเพื่อ buff เลย และทีนี้ผมจะกระจายม่านไฟไปไว้ก่อน เพื่อให้ตัวของมอนเนี่ยที่เกิดใน wave หลังนะครับ มันมีโอกาสที่จะโดนม่านไฟไป อาจจะแบบไม่ได้โดนไฟหนานะ แต่ว่าผมเนี่ยจะเคลียร์ให้มันจบไวๆไปเลยครับ ก็คือทำการชาร์จยิงต่อแล้วก็จบเลยใน 20 วิ อันนี้คือเป็นสำหรับคนที่อยากจะเร่ง damage แล้วก็เอา rotation เนี่ยมาพลิกแพลงนะครับ และอีกหนึ่งไอเดียคือการเล่นพี่นิว Hyper Bloom ทีมนี้ก็แรงมากๆ เพราะแหล่ง damage อ่ะมันมาจากหลาย ๆ แหล่งครับไรเดนสามารถเล่นเป็นสายชำนาญธาตุหรือว่าสาย EM ทำชำนาญธาตุอยู่ที่ประมาณช่วง 1,000 ได้เลยครับทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เลือกใช้เป็นเซต พวก Gilded Dream หรือ Paradise Lost พวกอะไรก็ได้ที่เราทำ EM ได้สูงมากที่สุด หรือจะยำเป็น 2 ชำนาญ 2 ชำนาญก็ได้ ส่วนน้องนาฮิดะนะครับ ตัวของน้อนเนี่ย เราก็จะเล่นเป็นเซตไม้เหมือนเดิมเพื่อทำการลดต้านไม้ด้วย แล้วก็ทำการ buff ให้กับทีมของเราด้วยครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกัน เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น combo ชาร์จยิง 4 ครั้งนะครับ ให้ตัวของพี่นิวกด E ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ฟูนะครับทำการกด E ในฮิดะกด EQ ทีนี้ตัวของไรเดนครับกด skill E เพื่อทำการจุด Hyper Bloom และฟูกดท่าไม้ตายในจังหวะนี้ หลังจากนี้เราจะทำการชาร์จยิง 4 ครั้งนะ ให้พี่นิวทำการชาร์จยิงครั้งแรกไปก่อนครับ อันนี้มันเป็นมอนบอสใน Abyss ชั้น 12 คือมันจะบินก็ปล่อยให้มันบินไปไม่ต้องไปสนใจมันครับ แล้วเราทำการชาร์จยิงครั้งที่ 2 ครับ สังเกตว่ามันจะเป็น Hyper Bloom แบบระยะไกล ก็คือเรานั้นก็จะทำการชาร์จยิงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีการ proc Hyper Bloom จากไรเดนไปด้วย แล้วก็มีนาฮิดะที่ทำการแปะไม้ใส่มอนครับ เนี่ยเราก็ทำการชาร์จยิงครั้งที่ 3 โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการชาร์จยิงครั้งที่4ครับมันก็จะจบ combo พอดีมอนก็ตุยเย่เลยโอ้โห ร่วงครับมอนอบิสโอ้โห <laughs> น็อกเลยครับบอสตัวนี้ทน damage พี่นิวหรือทีมนี้ไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวสุดท้ายนี้เรามาสรุปเรื่องการจัดทีมของพี่นิวกันครับก็คือทีมสายฟรีสายงบน้อยก็เล่นในธาตุเนี่ยมันครบ3ปฏิกิริยานะครับคนที่ไม่มี full นะเพราะว่าความแรงของพี่นิวมันจะเกิดจากการที่เรามี3ปฏิกิริยาธาตุชาร์จยิงเพิ่มขึ้นถึง 160% เลยก็เนี่ยอย่างผมมีเรเซอร์ก็เป็นชาร์จสายฟ้ามีซูโคสก็กลายเป็นกระจายมีคาชินะมา buff ก็กลายเป็นตกผลึกนะครับจึงทำให้พี่นิวเนี่ยชาร์จยิงได้แรงมากๆซึ่งทีมนี้ชาร์จยิงอยู่ที่ประมาณ 45,000 นั่นเองหรือทำการพลิกแพลงนะครับอย่างที่ผมเล่นให้ดูจะใส่เป็นโอโรรอนแล้วก็ใส่เซนนัทแลนด์มา buff ก็ได้เซนนัทแลนด์เนี่ยมันดีมากๆมันสามารถที่จะ buff ให้ตัวพี่นิวทำ damage ได้สูงมากยิ่งขึ้นครับโอเคหรือว่าจะเล่นเป็นทีมอื่นๆก็มีไอเดียอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราสามารถที่จะพลิกแพลงได้เยอะมากใส่ฟิตมาแทนโอโรรอนเมื่อตะกี้ก็ได้นะหรือจะเล่นเป็น MC ธาตุไม้ซึ่งผมก็เล่นให้ดูแล้วกาง field ธาตุไม้ไว้แล้วก็ทำผสมเป็น combo Hyper Bloom นะครับมันก็จะมี damage มาจากหลายๆแหล่งแล้วก็เอาคาชินะมา buff ก็เล่นได้เหมือนกันครับส่วนคนที่มี full อันนี้จะเป็นเงื่อนไขพิเศษคือต่อให้เป็นพี่นิวดาวศูนย์ก็ตามนะ ต่อให้คุณน่ะเล่นปฏิกิริยาธาตุอ่ะไม่ครบ3อะครับเราใช้แค่2อ่ะมันก็คือ 125% อ่ะเป็นฟูเนี่ยยังไงก็แรงและแรงมากๆเพราะว่าการเล่นกับฟูอ่ะเราจะได้สันพองธาตุน้ำด้วยนะพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับฟูก็แรงขึ้นและตัวของพี่นิวก็แรงขึ้นแล้วตัวของฟูเนี่ยโอ้โห buff แฟร์ได้แรงแบบแรงโคตรๆเลยเป็นโบนัสแบบ DMG หรือโบนัส damage อ่ะการใส่ฟูเนี่ยจึงไม่จำเป็นต้องซีเรียสว่าต้องเป็น3ปฏิกิริยาโอเคไหมสามารถเล่นเป็น2ปฏิกิริยาแล้วก็เอาฟูไป buff ได้นะครับทีมถูกๆทีมสายฟรีก็ใช้เป็นซูโคสใช้เป็นชาร์ลอตมีความสามารถในการ heal หมู่แล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็งด้วยก็ทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยมันมี2ปฏิกิริยาแล้วนะครับก็คือมีน้ำแข็งใช่ไหมแช่แข็งนะครับแล้วมีการกระจายจากซูโคสหรือใช้เป็นจีนก็ได้เหมือนกันจีนเนี่ยก็ดีมากๆเลยเพราะว่า heal หมู่ heal ทั้ง field นะครับโอโรรอนเอามาใช้เป็นเซตนัทแลนด์ในการ buff ก็ได้แล้วก็เป็นปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุสายฟ้าด้วยส่วนทีมที่แรงที่สุดขวัญใจของผมเลยก็คือทีมนี้ครับชาร์จยิงเป็นแสนใช้คาซึฮะมา buff มาลดต้านทานใช้ซิโรเนนมา buff มาลดต้านทานโอ้โหนี่แหละ แรงจนไม่รู้จะแรงยังไงเลยใครมีทีมนี้ก็มันได้เลยครับผม buff ให้เต็มที่หรือใครไม่มีตัวของซิโรเนนใช้เป็นปู่จงนะครับใส่เซตหินมาเก็บผลึกโล่น้ำแล้วก็โล่ลดต้านทานได้ก็เอามา buff ได้หมอไปเหมือนกันก็เอามาเล่นเป็นฮิวหมู่นะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นปฏิกิริยางอกเงยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันอันนี้ก็ มีให้เลือกเล่นหลากหลายครับ หรือใครจะเล่นเป็นสาย Hyperbloom เล่นเป็นทีมเทพก็ได้นะ เอาไรเดนเอมาเล่นเป็น Hyperbloom ระยะไกลครับ ก็คือใช้เป็นสาย EM ปั้น EM ไปเยอะเลย เล่นกับน้องไนฮิดะก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าสามารถเล่นได้ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครเนี่ยจะเป็นใครก็ได้ครับ จะใส่ปูจงเข้ามา จะใส่ฟูเข้าไป หรือจะพลิกแพลงเป็นตัวอื่นๆ เป็นธาตุอื่นๆ ให้ปฏิกิริยาธาตุมันครบก็เล่นได้เหมือนกัน คือขอแค่ให้มีการผสมธาตุเกิดขึ้นของพี่นิวเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเก่งแบบเก่งมากๆแล้ว หรือต่อให้เราไม่ใส่ตัวฮิวอ่ะยังไงพี่นิวก็โหดอยู่ดีนะ เพราะเขาสามารถที่จะฮิวตัวเองได้เรื่อยๆครับ สมกับเป็นตัวละคร top meta ในเกมนี้จริง ทีมเยอะ ทีมกว้าง combo มีให้เลือกเล่นเยอะมากๆ แถมแรงอีก เล่นง่ายอีก ฮิวตัวเองได้อีก โอ้ ดีจนไม่รู้จะดียังไงแล้วครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆสามารถพลิกแพลงได้หมดเลย ว่าจะเล่นเป็นทีมระเหย หรือจะเล่นเป็นทีมชาร์จสายฟ้า หรือจะเล่นเป็นแบบพลิกแพลงเล่นเป็นบรูมกับนิโรอะไรเงี้ย บางเคสก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ มันเล่นได้หมดเลยครับ เล่นกับฟิต เล่นกับเหยาๆ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆในเรื่องการเล่นพี่นิวในช่วง meta ล่าสุดนี้ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวคุณ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย